ผมวันนี้มาทำการรีวิวนะครับ Buddyfight ชุด X C B T ศูนย์ หนึ่งขีดหนึ่งนะครับ อ่า ตอนนี้นะครับไทยนะครับของเราเอามาถึง สี่ กล่องนั่นเอง นะครับผมซึ่งแยกออกมาได้ สี่ กล่องเลยนะครับ จะมีขีดหนึ่งกับขีดสองนะครับแล้วก็จะแยกออกมาเป็น เอ้ยจะมีเป็นศูนย์หนึ่งกับศูนย์สองแล้วก็แยกออกมาเป็นขีดหนึ่งกับขีดสองนะครับ มีออกมาสี่บล็อกนะครับ อ่าก็จะมาเริ่มเป็นกล่องแรกนะครับ ก็คือกล่อง X C B T ศูนย์ หนึ่ง นะครับ หน้ากล่องเป็นใบนี้เลยสุดหล่อเท่นะครับ อ่าบันบัสนะครับ เป็นไซส์สามนะครับ พลังโจมตีนี้โอเวอร์มากๆ เขาโจมตีถึง infinity นะครับผม โจมตีนี่ ไม่มีใครไม่มี defense ไหนถึงที่เขาเจาะไม่เข้านะครับ รุนแรงมากๆ อ่ะมาดู นะครับแกะออกมาแล้วนะครับ ก็จะมีซอง จะมีใส่แบบ นี้นะครับรัดการ์ดเอาไว้นะ อ่านะครับ ค่อนข้างรู้สึกว่าให้ค่อนข้างน้อยไหม หรือเปล่า ก็ประมาณกี่ใบเนี่ย สี่สิบใบนะครับ แยกออกมาสี่กล่องนะครับ ถ้าให้กล่องละห้าสิบเนี่ย การ์ดมันเยอะมากๆ แยกออกมาสี่กล่องก็อาจจะกล่องละสี่สิบใบประมาณนี้แหละ นะครับผมมามาเริ่มกันเลยนะครับมังกรนะครับ ราชันสถานสวรรค์ผู้พิชิตบันบัตดากอนรอยัลนะครับ ใบนี้สุดเก่งมากๆนะครับ เป็นหน้ากล่องเลยทีเดียว ปกตินะครับ การ์ดเก่งแบบนี้นะครับ ให้สุ่มหลังกล่องนะครับ วันนี้ให้มา รอบนี้เขาให้มาเป็นหน้ากล่องเลยนะครับ เก่งมากๆ มี skill Overthrow ซะด้วยนะครับ ซึ่งเป็น skill ที่เก่งมากๆ ต่อมาครับ การตื่นของจักรพรรดิสายฟ้าสีแดงครับผมใบนี้ นะครับผมใบนี้ก็เก่งแล้วเป็นการ์ดรำนะครับของ Thunder Empire เลยก็ว่าได้ครับ เป็นใบใหม่นะครับ เก่งมากๆการตื่นของจักรพรรดิสายฟ้าบัสนะครับ เป็นบัสอีกหนึ่งร่างหนึ่งนะครับผม มังกรสวรรค์ นะครับ ชั้นโลกันนะครับ Hell in Heaven นะครับผมเป็นใบนี้เป็นใบของแดนสวรรค์กับแดนนรกนะครับ ก็จะมี สอง skill ที่ใช้กับสอง world นะครับ เก่งมากๆ ดาบราชันแห่งการทำลายล้างนะครับทิชูรานะครับผม นะครับวังวนทมิฬนะครับ ที่มุมที่ หมุนกลับข้างครับอาบิเกลฮาชิลนะครับผม อาบิเกลร่างใหม่นะครับผม โอ้ยนี่มันปะป่าแพนด้านี่หว่า มังกรดาบศักดิ์สิทธิ์นะครับเซนกอริซอสดากอนนะครับ เป็นไซส์สามนะครับผม บัตเดอร์สปิริตอ่าใบนี้เห็นอยู่ในการ์ตูนช่วงหนึ่งนะครับ ใบที่เก่งมากๆอีกแล้ว นะครับโจนินนะครับมังเกสึมารุนะครับผมใบนี้เป็น monster size สามของคาตานะเวิลด์นะครับ เอามา support สายนินจานะครับ อัศวินแห่งเขี้ยวคู่นะครับเวลเซเลียนะครับผม เป็นสายอัศวินครับ เสริมอัศวิน มังกรสายฟ้าทมิฬครับปูเจนทูนะครับผม ประ ประกายแสงแห่งสนามรบนะครับ Broken Light เก่งมาก อัศวินมังกร นิโคลาเทลล่า นิโคลาเทลล่า โอ้เป็นไม้ตายครับผม เป็นไม้ตายของกองทัพจักรพรรดิสายฟ้านะครับ ขึ้นอัศนีสถานสวรรค์นะครับ Roaring Dragon X Tempest Wave นะครับผมเป็นไม้ตายที่ดูทรงพลังมากๆ นินจานะครับ พลังแม่เหล็กนะครับ แม็ก เบทิจิโร่นะครับ วิชาใยแมงมุมนะครับ ดาบเลื่องชื่อนะครับ คังเงเนะโจโรรินะครับผม เป็นไม้ตายอีกแล้วนะครับ เป็นทางด้านของสายกองทัพจักรพรรดิสายฟ้านะครับ กับวิชานินจานะครับผม กระบวนท่าลับเขี้ยวสายฟ้าภาวารีนะ เป็น art ของกาโอ แล้วก็ ของ อ่าชื่ออะไรอะ สัญญานะครับผม โรโบแห่งตำนานประจำเมืองนะครับฮานาโกะ วี ซี นะครับผมเป็นนี้เป็นไซส์สาม นะครับ ที่เอามาเล่น support ทางด้านของสายห้องน้ำนะครับผม นะครับเก่งแล้วอุ้ยใบนี้เก่งมากนะครับผม นะครับ อิริเกาเคาน์เตอร์นะครับใบนี้เก่งสุดๆนะครับผม ใช้เล่นกับสาย Dead Count Requiem นะครับ เป็นสายของใบของ Darkness Dragon World ขุนนางแห่งเกลียวสว่านครับสปีสปีราเลนะครับผม อะไรอะ ปึงปังยั่งยืนปู่โบนครับ มังกรน้ำแข็งล่างเล็กนะครับกราซอน Thunderwall นะครับผม คำสั่งของจักรพรรดิสายฟ้านะครับผม กระบวนทัพของจักรพรรดิสายฟ้า พัดจักรพรรดิสายฟ้า เหลยหลง มาจักรพรรดิสายฟ้าดรานัคเคิลนะครับ ไฟฉายสอดซองนะครับผม ใบนี้เอามาเสริมทางด้านของสาย Dungeon World สายอัศวินแล้วนะครับ อัศวินแห่งความรักนะครับฟิเลียเก่งมากๆใบนี้ อัศวินแห่งตำนานสายฟ้านิวนะครับผม ค้างคาวสีเหลืองเป็นการที่ช่วยลำนะครับของ Thunder Empire นะครับผม Deflection นะครับ เวทมนต์ป้องกันนะครับของ Dungeon World อ่าเป็นไม้ตายนะครับผมโทส้วมออนโกฮานาโกะ วี ซี นะครับ น่าจะเอามาเล่นกับไซส์สามเมื่อกี้นะครับ ที่เป็นเหมือนส้วมนะครับส้วมไซส์สามนะฮะ โอเค เก่งแล้วครับใบนี้ มังกรสายฟ้าทมินทีกัสนะครับผมเป็นของสายมังกรดำนะครับ แบ็กรีดิวนะครับผมเป็นใบที่ค่อนข้างเก่งแล้วนะครับใบหนึ่ง ทายาทของจักรพรรดิสายฟ้านี่ เอ็กซ์ อาร์ เจ นะครับผม ทายาทของจักรพรรดิสายฟ้านะครับ Cross เจ อาร์ ครับคลื่นสายฟ้าแดงเพลิงแห่งราชันผู้พิชิตนะครับผม หมัดราชันสถานสวรรค์ครับผู้พิชิตดาโกแรมโบดาโกแรมเบิลนะครับใบนี้มี skill ที่ค่อนข้างดีมากๆนะครับอุ้ยอันนี้ซูมหลังกล้องนะครับผม ได้เป็นมังกรราชันสถานสวรรค์ผู้พิชิตบันบัตดาโกรอยัลนะครับเป็นใบหน้ากล่อง นะครับผมแต่ว่าพื้นหลังของเขาเนี่ยครับมีสีแดงนะครับผมเป็น บี อาร์ นะครับที่ ค่อนข้างสวยงามอีกใบหนึ่งนะครับผม โอเคครับผม สำหรับชุดนี้นะครับชุด B อ่าเป็นหนึ่งนะชุดไหนเนี่ยอ่ะนี่ชุดนี้นะครับ อ่า เอ็กซ์ ซี บี ที ศูนย์ หนึ่งขีดหนึ่งนะครับลงวันนี้อ่าวัน ลงวันนี้นะครับวันแรกนะครับก็คือวันที่ เอ่อ สิบแปดนะครับผมมีนาคมนะครับผม อ่านี่ก็เป็นกล่องนี้เลยจริงๆมีอีกสามกล่องด้วยนะครับที่ลงวันนี้เป็นวันพุธนะครับผมวันลงวันแรกนะครับเห็นได้ข่าวว่าบางร้านเนี่ยหมดไปแล้วหมดแล้วนะครับขายดีมากๆนะฮะ โอเคนะครับ อ่าสำหรับวันนี้นะครับสำหรับกล่องนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม นะครับผมใครอยากอ่านเทคอ่านอะไรเนี่ยให้ลองพอสเอานะครับเพราะว่าถ้าให้นางอ่านทุกวัยเนี่ยเวลามันจะใช้เวลาเยอะมากนะครับสำหรับวันนี้ก็ เดี๋ยวขอไป รีวิวกล่องอื่นๆก่อนนะครับสวัสดีครับ